จะลับลง ทั้งสองจึงงง จนตาลาย เฝ้าคอยคอยคอยมาหาแม่
สอง
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่สำนักฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะครับวันนี้ท่านอาจารย์เณรนะครับได้การเขาเรียกว่าอนุเคราะห์นะครับให้กับทีมงานของร่วมกตัญญูนะครับเอ๊ะเขตไหนครับเนี่ย
บางไทรครับ
เขตบางไทรนะครับก็จะเรียกว่าร่วมด้วยช่วยกันหรือว่าบริจาคเสื้อให้กับเจ้าหน้าที่ของเราโดยคุณผ่านคุณโจอี้นะครับก็ทั้งหมด
สามสิบตัวครับ
สามสิบตัวครับเอาไปสามสิบก่อนเพราะว่าทางเราเป็นห่วงว่าคุณโจอี้จะไปใส่คนเดียวนะครับเดี๋ยวจะทำให้อีกหลายๆไซส์ด้วยกันนะครับก็ในฐานะที่ร่วมกตัญญูนี่ก็ทำงานเพื่อสังคมครับมูลนิธิพลังพุทธคุณของเราก็ทำงานเพื่อสังคมร่วมด้วยช่วยกันครับขอบคุณคุณโจอี้ครับวันนี้อุตส่าห์มารับด้วยตัวเอง
ครับขอบคุณมาก ๆ ครับ
เอ่ยชื่อนามสกุลของเรานะครับชื่อจริงนามสกุลจริงหรือบ้านเลขที่ของเรา
อยู่อยู่นู่น ฮะ
ก็โป่งเข้าไปนะฮะโป่งลึกลือลึกลือมหามุนีพรหมเมธสวหะสวโหนะครับ
เฮง เฮงขอ เชิญเลยครับมาใหม่เชิญด้านในนะครับบูชาพานพระทองที่อยู่ด้านในนะครับ กราบไหว้องค์ปู่ฤาษีพรหมเมธที่อยู่ด้านในเลยนะเงินขึ้นนะครับเราจะได้ไม่ขัดสนเรื่องเงินเรื่องทองนะครับตรงนี้เราทำแล้ว ใจเราคิดเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเดี๋ยวมันดีเองนะครับด้วย
มีโชคงวดที่แล้ว ก็กัดเจ้าโสเอง